สนับสนุนโดย G-View ผู้นำด้าน PC Casing และ Power Supply อันดับหนึ่งของเมืองไทย Hardware House Smiley IT และ NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
ครับ
ะพบกับรายการ
บ
OverclockZoneTV นะคะกับเก้ค่ะ
ครับผมฟุกครับ
ผมนะอาร์ตครับ
โอ้ลีลาเยอะมากๆค่ะ พบกันวันสบายๆวันอาทิตย์กับเรา
ครับ
ครับผม
3 คนคอนเทนต์ข่าว
ใช่
ครับผม
IT นั่นเองค่ะ
ใช่
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ที่จะเทศกาลสงกรานต์แล้วนะ
ก็
ใช่
ครับ
สัปดาห์หน้าแล้ว
ใช่
ครับสงกรานต์
มีน้องแก้มีแผนที่จะไปเที่ยวไหนไหมฮะเนี่ย
เก้ทำงานทุกวันเลยอ่ะ
โอ
น่าส้งสารเนาะ
สงสารนะครับ
นี่พนักงานดีเด่นเลยนะครับวันสงกรานต์
อย่าลืมติดตามชมคลิปนะคะ เก้ทำงานทุกวันเหนื่อยมาก
นะ เห็นคุณนัทนี่ก็จะลาล่วงหน้าเลย
ลาไปไหนครับ
แล้วก็ลายาวไปเลยใช่ไหมฮะ
ก็ยาวไปเลยครับ ไม่ใช่ครับ ยังอยู่ครับ
โอ้ยตาย
ก็หยุดตามวันสงกรานต์แหละครับ
ช่วงนี้ก็หลายๆคนก็เริ่มเดินทางกลับบ้านกันนะครับ
อืมค่ะ
ใช่ก็
ก็ยังไงก็ระมัดระวังในการขับขี่โดยสารรถยนต์ด้วย
ยวดยาน
ครับผม
นะครับ โอเคก็วันนี้เรามาเข้าข่าวกันเลยดีกว่าครับเริ่มจากข่าว
ครับ
ค่ะ
ของ Intel
ข่าว Intel เลยมาที่ผม
นะฮะ
เนาะ
ครับ
ข่าว Intel ตอนนี้ Intel เตรียมจัด CPU แพลตฟอร์มที่ใช้กับ RAM DDR4
มีแรม DDR4 แล้วฮะเดี๋ยวนี้
DDR4 แล้วครับ
อืม ค่ะ
โอ้
นี่ได้ข่าวมาแล้ว
ย
ซึ่ง เขาจะเปิดตัว ในแพลตฟอร์ม ที่ใช้กับเซิร์ฟเวอร์ก่อนเป็น Haswell X
HLEX นี่เอง
Haswell EX ที่ใช้กับ
อ่าฮะ
เซิร์ฟเวอร์หรือเครื่อง
Workstation
Workstation
อ๋
อ๋อ
ในเขาบอกว่าประมาณปี
อ
2014 นี้
เป็น CPU Haswell จะเป็น
อ๋อ
CPU ที่ผลิตด้วยระบบเทคโนโลยี 22 นาโนเมตร
22 นาโนเมตร ใช่
ก็อีกไม่ไกลกว่าจากนี้แล้วนะครับประมาณ2ปีเอง
2
ครับ
จะได้มีแรม DDR4 มาใช้กัน
ปีข้างหน้า
ใช่ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมจัดแล้ว
แล้ว
ส่วน คอมทั่วไปหรือคอมบ้านๆที่เราว่ากันนะเนาะ
คอมบ้านๆตัว PC Desktop ธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว High-end
ตัว PC ที่ทุกคนใช้กันก็
อ่าฮะ
สำหรับ RAM DDR4 เนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะประมาณปี 2015
หลังจากนั้นปีหนึ่ง
ใช่หลังจากที่
2015
เปิดตัวในส่วนของ Haswell EX
อ
ครับ
ที่ใช้ในเซิร์ฟเวอร์หรือ
ืม
Workstation เนี่ย จะเปิดตัวในประมาณปี
ค่ะ
2014 ส่วนคอมบ้านๆก็จะเป็นหรือ PC บ้านเราก็จะเป็นปี
2015
2015
อ
ข้อดีขือง
ม
RAM DDR4 ตอนนี้เพราะที่เคยอ่านนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับตัวแรงดันไฟเนี่ยต่ำลง
ครับก็ ต่ำ
ต่ำอืม
ประมาณ
1.2
1.2 โวลต์
ใช่
แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็มีการลดอัตราการเกิด Error ที่เกิดขึ้นกับแรม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ด้วยนะครับ
ใช่
น่าจะแรงพอสมควรนะ คิดว่า
ก็ต้องติดตามกันต่อไป
ใช่อีก 2ปีข้างหน้า
คนอย่างผมนี่ก็เกิดมาเราก็เคยได้ใช้แต่แรมมาตั้งนานละนะครับเกิดมาก็
ครับ ครับ
DDR3 เลย
เฮ้ย
นะครับ
ก็ตามหน้าตาเนอะ
จริงๆยังใช้จอเขียวอยู่เลยนะจริง
จอเขียว จอเขียวนั่นอะไร อ้าวงง
งง
งงเลย
อ่ะข้ามไปข่าวต่อไปเลยดีกว่านะครับ
ผมเจ็บอ่ะ
ข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวของ ASUS เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังจะเปิดเขาเปิดตัวไปแล้ว PadFone ที่บอกว่า
อืม
อ๋อ
เป็นลูกผสม
ของแท็บเล็ต
ระหว่างแท็บเล็ต
กับโทรศัพท์
ใช่โทรศัพท์แล้วก็ docking กับ
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดได้ด้วย
โน้ตบุ๊กมีปากกาอีกต่างหาก
อ่า
ใช่เขาบอกว่าจะวางขายแล้วค่ะ
โอ้โห จะวางขายแล้ว
ใช่วันที่ 20 เมษายนนี้แล้วที่
อืม
คุณนัทน่าสนใจนะครับเนี่
ไต้หวัน
ครับ
ยที่ไต้หวัน
ใช่แต่ว่าเราต้องมาดูราคากันก่อน
เป็นประเทศบ้านเกิดแล้ว
ครับ
ค่ะตัว PadFone ที่เป็นโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
อืม
ราคา 1,900 บาท
ตัวที่เป็นโทรศัพท์
ใช่โทรศัพท์
1,900 บาท
แต่ถ้าเกิดเราผสมกับแท็บเล็ตเข้าไปด้วย
คือซื้อคู่กันแท็บเล็ตกับโทรศัพท์
ใช่ ใช่ผสมเข้าไปปุ๊บ
ปุ๊บ
ราคา 26,000 บาท
26,000 บาท
ก็ ยังมีอีกใช่ไหมครับ
แล้วก็มีไอ้แต่ว่าแถมไอ้นี้ด้วยนะคะปากกาบลูทูธ
มีอะไรครับ
ปากกาบลูทูธ
ปากกานี่สามารถเขียนได้เสร็จแล้วใช้เป็น
อ๋อ
อ๋อ
บลูทูธคุยโทรศัพท์ได้ด้วย
ได้ด้วย
อื
ก็คือถ้าซื้อ
ม
PadFone ที่มีตัวโทรศัพท์กับแท็บเล็ต
ใช่ แท็บเล็ต
ก็จะได้ปากกา
อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งเป็นบลูทูธที่สามารถพูดได้ด้วย
ใช่
โอ้โห
ใช่
แล้วก็เขียนได้ด้วย
แล้วถ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเชื่อมต่อกับ
แล้วก็ ครับ
docking ของคีย์บอร์ดเข้าไป
อ่า
ราคา 30,000 บาท
30,000 บาทพร้อม docking
ประมาณ 30,000 บาท
ใช่
ก็ถือว่าไม่แพง
ไม่แพงมาก
ครับ
เท่าไหร่นะครับถ้า
ก็
full option แล้วทุกอย่าง
ใช่
ครบ
ครบแบบนี้
ครบแบบนี้
ก็อยู่ในเรทราคาที่น่าสนใจอยู่
ใช่
ใช่
ครับ
ก็
ค่ะ
ในของเรื่อง
ต้องดูว่าทาง ASUS ประเทศไทยจะ
จะนำเข้าหรือเปล่า
นำเข้ามาจำหน่าย
ครับ
เมื่อไหร่แต่คิดว่าคงไม่พลาดที่จะมานำมาปล่อยให้
อืม
อ่า
แฟนๆคนไทยได้ลองใช้กัน
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
นะครับมาถึงข่าวของผมกันบ้างนะครับเป็นข่าว
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับตัว PlayStation นั่นเองนะครับคุณนัทเล่น
อ๋อ
PlayStation หรือเปล่าฮะ
ก็มันเล่นยังไงครับ
ตายแล้ว
<laughs>
วันก่อนยังท้าผมอยู่เลยนะฮะ
ท้าอะไรครับ
ทาเล่นอะไรคะ
พี่ ปุ๊กครับพี่ปุ๊กวินนิ่งไหม
ครับ อ๋อวินนิ่งกันไหม
อ๋ อ
เออ
แล้วก็ผมก็
<laughs> ครับ
นะครับพ่ายแพ้ไปนะครับ
ครับ
อ๋อ
ก็ต้องไปขุดบ่อหลังบ้าน
ทำไมยอมรับว่าตัวเองแพ้วินนิ่งผู้ชายก็ต้องห้ามยอมรับว่าแพ้
อ่าผมก็
เหรอต้อง
เออมันเป็นศักดิ์ศรี
แนะนำให้
หาข้ออ้างไป
เหมือนลงไปเตะเอง
อ่า
หาข้ออ้างไปแพ้ก็บอกจอยไม่ดีมั่ง
อ๋
อ๋อ
นั่งคนละมุมมั่งอะไรอย่างนี้
อ
อ๋อคือ
อ๋อใช่ใช่ใช่เลือกทีมไม่ถูกอะไร
นะครับ
อ่า
อย่างนี้อืม
ไอ้ทีมนั้นโกงทีมเรามันทีมเล็กอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
อืม
เอาเข้าเรื่องดีกว่า
อ่าต่อต่อต่อ
อ่าอ่าอ่า
นะครับ Sony ครับมีแผนจะปล่อยตัว PlayStation 4 แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งมีข่าวลือมามากมายเลยนะครับว่า CPU ที่จะใช้กับ GPU เนี่ยจะเป็นของ AMD นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่ง CPU ตัว
AMD
ในตระกูล
นี้เนี่ย หลายคน ก็เป็น codename ที่ชื่อว่า Orbit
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 นะครับตอนนี้มีข่าวล่าสุดเกี่ยวกับ
อ๋อเออใช่
GPU ของ CPU ตัวนี้มาละ
ครับ
ก็คือ
ค่ะ
CPU ที่จะใช้ครับเป็น CPU ในตระกูล A8 3850
A8
A83850 อืม
ใช่ครับมีสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 2.9 GHz นะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็ตัว GPU เนี่ย
ครับ
เป็น Radeon HD 7670 เป็นเวอร์ชัน7 ซีรีส์ของ HD
ครับ
อื
Radeon นะ
ครับ
มค่ะ
ครับแล้วก็ มี HDMI 1.4 มาด้วย 1.4A
อ๋อให้มาด้วย
นะครับซึ่ง HDMI ตัวนี้เนี่ยสามารถ expand ภาพได้อยู่ประมาณ 4096 คูณ 2560 คือใหญ่กว่า
ครับ
Full HD เยอะมากนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีจอตัวไหนที่ในโลกนี้ที่จะสามารถรองรับตรงนี้ได้นอกจากจอที่เป็นเฉพาะทางเท่านั้น
โอ้โห
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ แล้วหลายคนก็บอกว่า
ว่า
ตัวของ CPU และ GPU ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ลองทดสอบกันดู GPU ตัวนี้ครับเวลาเล่นเกมเนี่ย
อ่า ครับ
อย่าง Crysis 2 ซึ่งเป็นเกมค่อนข้างเก่าละ
อ่า
นะครับ ระดับ frame rate ที่ทำได้เนี่ยอยู่ได้ประมาณ 30 frame rate
ต่อ
ต่อวินาทีเท่านั้นเอง
วินาที ครับ
อืม
นะครับ คือไม่ได้เยอะกว่านี้ ซึ่งต้องดูว่าทาง
อืม
AMD อาจจะใช้วิธีการ crossfire คือใช้การ์ดจอ 2 ตัวมาเพิ่มเติมกัน
อ๋
อ๋อ
นั่นเองครับ คือ crossfire
อ
ก็ต้อง
เพิ่มอาจจะเพิ่มเติมความแรงของเจ้าตัว PlayStation 4 ด้วย
ครับ อันนี้ก็ต้องรอพัฒนาต่อไปอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ต้องดูว่าสาวก PlayStation Console
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับจะได้ลองเล่น PlayStation ภาค 4 ตัว
อ่า
อืม
4
เนี่ย
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
ครับผม
นั่นเองนะครับ โอเคครับ
ค่ะ
มาที่ข่าวเกี่ยวกับน้องเก้บ้างดีกว่าข่าวแอปใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่
เป็นแอปที่ดังมากทุกคนต้องเคยเล่นแน่ๆ
อ่า แอปอะไรครับ แอปเบล
Instagram
Instagram ด้วย
แอปแบลนี่ก็ถนัดนะ
Instagram ถนัดใช่ไหม
ถนัดถนัดมาก
แอปเบลนะฮะ แล้วทำหน้าแอปเบลให้ดูหน่อยสิครับ
โอ้ย ไม่ไหวมั้งครับ
ขอหน่อย
เอาพี่ฟุงแล้วกัน
ผมเหรอ
พี่นาเขาอาพี่ฟุง
อ่า
แอปเบลแอปเบลเงี้ยเหรอ
หน่อยแล้วกัน แอปแบล
โอ้ตายแล้วกล้าเนาะ
แอปบอล ก็
กล้าเหรอเขาเล่นไง
ช่วยพอสภาพเมื่อกี้
เออ
เมื่อกี้แอปอะไรครับ
ค่ะก็เป็นแอป Instagram ค่ะเป็นแอปยังไงคะ
อ๋อ Instagram
เป็นแอปเกี่ยวกับตัวโปรแกรมตกแต่งภาพที่ถ่าย่
ใช
ใช่ค่ะ
รูปจาก iPhone นั่นเองนะ
ใช่
ใช่
ครับ เป็นแอปชื่อดัง
แล้ว ครับ
อืม
ดังมากคุณนัทก็เคยใช้อยู่นะครับ
ครับก็สาวก iPhone ก็จะรู้จักกัน
เอ
ใช่
Instagram
อใช่ค่ะ
เห็นตอนนี้เห็นบอกว่ามีกระแสที่ไม่ดีเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
ครับ
คนที่ใช้ iPhone เพราะตอนนี้ตัว Instagram ลง Android แล้ว
ถูกต้องเขาบอกว่าทำให้ผู้ใช้
อ่า
iPhone เนี่ยรู้สึกเหมือนแบบรู้สึกคนใช้ Android เนี่ยลงภาพไปมันเหมือนภาพไม่มีศิลปะ
โอ้โห
โอ้โหเขาว่าแรงนะเขาว่า
โหขนาดนั้นเลยฮะ
คือผู้ใช้เขาพูดกันในหมู่อินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ
แรงนะเออ ใช่เขาหมู่อินเทอร์เน็ตแบบทวิตเตอร์บอกว่าเนี่ยภาพมันดูแบบไม่มีศิลปะบางคนก็ลองลงภาพไปแบบมั่วๆอะไรเงี้ยทำให้มันรกสกรีนเต็มไปหมดเลย
อืม
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นข้อหาที่รุนแรงนะครับ
เออ ใช่แล้วคนที่ใช้ iPhone เวลาเขาจะลงรูปเขาก็จะติดแท็กค่ะเขียนว่าทีม iPhone
โอ้ต้องลงลายเซ็นไว้เลยนะ
เออ ใช่ต้องบอกว่านี่มาจาก iPhone นะอะไรอย่างนี้
ครับ อื
โอ้โ
ม
อืมแต่ใน
ห
ว่าแรงนะ
สายตาของคนที่
ครับ
ใช้ Android อะไรเงี้ยก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จกับ
อ่า
เพราะว่า Instagram ลงใน
ใช่
Google Play หรือ App
ครับ
ใช่
Store ของตัว Store ของ
ค่ะ
Google ตัว
อ่า
ใช่ค่ะ
Android นะครับ
ใช่
ยอดดาวน์โหลดนี่
ยอดดาวน์โหลด
พุ่งกระฉูด
5ล้านครั้งแล้ว
แลกลานเลย
บวกยังไม่หยุดนะครับณเวลานี้เกือบ
ใช่
5-6 ล้านครั้งแล้วยังไม่หยุดหย่อน
ใช่
ซึ่งเป็นแอปที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลย
ถูก
ครับ
นะครับ
ต้อง
สาเหตุผมคิดว่านะครับ คนที่ใช้
อืมค่ะ
iPhone แล้ว ไปเหมือนกับ
ไปว่าคนที่ใช้ Android
ผมมองว่าตัว iPhone เนี่ยครับ
อืม
ครับ
ตัวกล้องของเขาเนี่ยโดยมาตรฐานของ
ค่ะ
iPhone เนี่ยออกมาเป็นรุ่นรุ่นรุ่น
ค่ะ
อ่า
อืม
คุณภาพกล้องก็จะเป็น 5 ล้าน 8 ล้าน
8 ล้าน
ซึ่งคุณภาพก็จะชัด
ถูกต้อง
แต่ว่าพอ port ลง Android ปุ๊บ Instagram เนี่ยครับ
ค่ะ
Android ก็จะมี
หลายเวอร์ชัน
หลายๆราคา
หลาย
หลายเกรด
หลายๆราคาเกรดใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ราคาแบบตัวท็อปก็มีกล้องโหดๆก็มีแต่ตัวที่มันตัวเล็กๆ
อืม ค่ะ
กล้อง
อ่า
1.3 ล้านกล้อง 3 2
เออใช่
อ่า
ล้านอย่างเงี้ยภาพที่ออกมาอาจจะไม่ได้
ใช่ ไม่ได้สวย
ชัดเจนหรือสวย
สู้ iPhone ไม่ได้
อืม
ใช่ก็เป็นที่ถกเถียงกัน
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกมั้งครับคน
อืม
ครับ
มันเป็นเหมือนกับ
ก็เล่นกันสนุกสนาน
ใช่ก็แล้ว
นะอย่าไป
อยากจะ
แต่
ซีเรียสอย่าไปดราม่าเลย
แบ่งปันรูปอะไรอย่างนี้แก่กัน
ครับ
เห็นดราม่ากันเยอะนะครับเรื่อง
มากกว่า
ครับ
นี้เห็นในเมืองนอกแล้วก็เมืองไทยด้วยนะฮะในเรื่อง
อืม ใช่ค่ะ
สังคมออนไลน์ทั่วไปนะครับ
ก็มาที่เรื่องราวของUSB 3.0 กันบ้างที่
ครับผม
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็หลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็น Motherboard Mainboard Notebook
อ่าก็จะมีพอร์ต
ค่ะ
ก็จะมีพอร์ต
แบบนี้
USB 3.0 ตอนนี้
3.0 อืม
Kingston เขาได้
ค่ะ
อือฮึ
เปิดตัว การ์ด reader
การ reader
อ่า
ที่รองรับ USB 3.0
อืม
อ๋อ
ชื่อว่า MobileLite G3
อ
MobileLite G3
ื มค่ะ
ใช่เป็น card reader ที่สามารถรองรับการ์ดหลาย
นะครับ
ๆ ขนาด ไม่ว่าจะเป็น SD card Micro SD
ทุกประเภท
MMC ทุกประเภท
อืมค่ะ
นะครับพอเอาการ์ดตัวนี้ใส่เข้าไปในตัว
ใส่
card reader ตัวนี้
ใช่
ก็จะสามารถเชื่อมต่อด้วยเทคโนโลยี
ได้เร็วขึ้น ก็จะมีเทคโนโลยี
ถ่ายโอนได้ เลย
Plug and Play ที่
อ๋
อ๋อ
มีการ
อ
จ่ายไฟโดยไม่ต้องรับมาจากที่อื่น
อื
ค่ะ
ม
ก็ทำให้การทำงานเร็วขึ้น
อ่าฮะ
อืม
มีการโอนถ่าย
ข้อมูลได้เร็ว
ข้อมูลได้
ข้อมูลได้เร็ว
ขึ้นด้วยเพราะว่า
ง่าย
ขึ้น
ตัว
ขึ้น
พอร์ตเป็น 3.0
3.0 ครับ
โอ้อย่างนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่พัฒนาขึ้นมา
ก็ ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
คุณนัทปกติถ่ายรูปเมมที่เราออกมาเนี่ย
อ่า
ถ้าเราไปเสียบกับตัว card reader
ครับ
บ้านๆก็จะดึง
ครับ
ไฟล์
ใช้เวลานาน
นานๆถ้าไฟล์เยอะๆนะใช่
คือบางคนถ่ายรูปก็จะใช้ทำเป็นรูปไฟล์ใหญ่ รูปหนึ่งก็จะ
อ่า
อืม
มีขนาดไฟล์ก็ จะเยอะ
เยอะละวิดีโออะไรอย่าง
ค่ะ
อ่
นี้เป็นต้
อืม
ามันก็จะทำ
น
อืม
ให้การทำงานช้า แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้ว Kingston เขาเปิดตัวแล้ว
ใช่ มี card reader ใส่เข้ามาเรียบร้อย
ใช่ 3.0 ก็รูดเปิดรูดเปิดเลย
โอ้โห
รูดปืดรูดปืด
รูดเปิด
ใช่
รูดเปิดนี่มันอะไรฮะ
บัตรเครดิตครับ
อ๋อ ใส่อย่างนั้น
<laughs> คือรวดเร็วอะฮะ
อ่
อ่า
อ่า
ครั
า
ก็
บผม
สะดวกสบายอืมค่ะ
ต้องติดตามไป ของ Kingston MobileLite G3 ครับผม
ครับ
ค่ะ
โอเคครับมาที่ข่าวของผมกันบ้างดีกว่านะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับตัว
ค่ะ
ชิป 28 นาโนเมตร TSMC ได้ให้ข่าวว่าตอนนี้ครับตัวชิปตัวนี้กำลังขาดแคลนอย่างหนักเลยในช่วงที่จะ
ครับ ขาดแคลนอย่างหนัก
ขาดแคลน
ไตรมาส 3 นี้
เพราะว่าอะไร
อืม
เนื่องจาก
เอ่ย
ชิปตัวนี้เอาพูดถึงเทคโนโลยี 28 นาโนเมตรก่อนนะครับก็คือ
อ่า
ค่ะ
จะใช้หลักๆก็เห็นในพวกการ์ดจอ
ครับ
อ๋อ
อย่าง
ใช่
ค่ะค่ะ
NVIDIA หรือตัว AMD นะครับ
ใช่
ค่ะ
ตัว GTX 680 ที่เป็นเทคโนโลยี 28 นาโนเมตร
ครับ
นะครับรวมถึงสมาร์ทโฟนของ Qualcomm ชิป
อืม
มือถือนั่นแหละ
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับก็พวกSnapdragon อะไรพวกนี้นะครับซึ่งชิปตอนนี้เนี่ย
อืม
demand ค่อนข้างน้อย
ครับ
ทำให้ผู้ผลิตเนี่ยก็ยังไม่มีแพร่หลายเท่าไหร่นักนะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อค่ะ
ครับชิปก็เลยขาดตลาดเป็นอย่างสูงนะครับ ซึ่งในช่วงนี้จะมีตัวชิปของโทรศัพท์มือถือ HTC One นะครับซึ่งจะใช้เทคโนโลยีตัว
อ่า
28 นาโนเมตรนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องดูก่อนว่าในช่วงนี้
ครับ
ก็ต้องอดใจรอสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้
อ่า
อืม
เขากำลังเหมือนกับพยายามเพิ่มผู้ผลิต ตัว
อ่า
ค่ะ
ชิป 28 นาโนเมตรนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ สาวกพวกนี้ก็รออีกสักพักหนึ่งแล้วกัน
อ่า
นะครับ
อืม
ก็มาที่ข่าวของทาง OCZ กันบ้างดีกว่า
อ่า OCZ นี่คือ
นะครับ
Overclock Zone นะฮะ
OCZ คือ Overclock
ทีวี
คือเว็บเราจริงๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทางท่านผู้นำนะครับ ท่านผู้นำนี่ก็คือคุณ webmaster นั่นแหละครับเขา
ครับ
อ๋อค่ะ
แจ้งว่า เว็บ Overclock Zone เนี่ยชื่อย่อจริงๆคือ OC Zone
อ๋อ OC Zone ใช่ไหมฮะ
อ๋อโอซีโซน
ไม่ใช่ OCZ
ไม่ใช่ OCZ ที่ทุกคนเข้าใจ
OCZ ใช่ บางคนก็คิดว่าเราเป็น
อ่า
OCZ
ครับ
นะครับเอาเป็น OC Zone ละกัน
เขาก็ย่อไปเนาะ
ย่อไปอย่างนั้นโอเค
อ่าจริงๆแล้วเป็น OC Zone
OCZ เอาที่นี้หมายถึง OCZ Technology นะครับ ผู้ผลิต
อ๋อ
อ๋อค่ะผู้
ตัว Memory SSD ชื่อดังนะครับ
ผลิตอื ม
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็ได้เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเขามาแล้ว
เป็น
เป็น OCZ Vertex 4
Vertex 4 เป็น SSD
Vertex 4
เป็น SSD ครับ
ใช่ไหมฮะ
Vertex 4 ใช่ครับซึ่งเป็น
Solid State Drive ครับ
SSD ที่คนหลายคนรอคอยอยู่
รอคอยเลยใช่ไหม
รอคอยกันมาเนิ่นนานละซึ่ง
ครับ
อืมค่ะ
ตัว Vertex 4 ตัวนี้ครับ มีการพัฒนาแทบจะพลิกเลยนะครับ
อ่า
อืม
ก็คือชิปในตัวเก่าก่อนละกัน ตัว Vertex 3 เนี่ย จะใช้ชิปที่เป็น
ค่ะ
SandForce Controller
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับซึ่งความแรงของมันอะแรงอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่ว่ามันตัว SandForce เนี่ย ถ้าเหมือนกับถ้าเราใช้งานมันหนักๆ มากๆ เนี่ย มันจะเกิดอาการแฮงก์
อืม
อ๋อค่ะ
บ่อยขึ้น
ครับ
อืม
นะครับ ซึ่งทาง OCZ เนี่ยได้ผลิตตัว OCZ Vertex 4 ออกมา
สี่
ครับ
ใช่ครับ ใช้ชิปที่ชื่อว่า Indilinx Everest 2
อินดิลินส์
Indilinx
Everest
Everest 2
เอถูก
2 ชื่อชิปนะครับ
อืม ครับอืม
หลายคนกำลังรอ SSD ที่มีความเสถียรสูงมากๆ
ครับ
ค่ะ
สำหรับงานที่โหดๆ หนักๆ จริงๆ นะครับ ก็ Indilinx Everest 2 เนี่ยออกมาตอบโจทย์ตรงนี้
อืม
ตัวมันนะครับไม่ได้แรงเท่ากับตัว SandForce
ครับ
อืมค่ะ
แต่ใกล้เคียงกัน คือไม่ได้แรงกว่า
ครับ
แต่ความเสถียรสูงมาก
สูงเลยฮะ
คืออัดหนักๆได้เต็มที่นะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ครับผมเห็นบทความน่าจะขึ้นไปเมื่อวานมั้งพี่ต่อนะครับเขาลงบทความไว้คือชมมาเยอะเลยอะว่าเจ๋งมากเลย
ครับ อ่า
Vertex 4 ตัวนี้นะครับก็
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เปิดตัวแล้วนะครับ ราคานี่ยังไม่แน่ใจว่าจะแพงหรือเปล่า แต่ว่าเป็นเรทที่พัฒนานิดนึงน่าจะไม่แพงมากนะครับ
อืม ครับ
ก็เป็นสินค้าตัวใหม่นั่นเองนะครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ก็ใครสนใจก็ติดต่อกับทางตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยดูซึ่งมีมาขายแล้ว
อ
อ่า
นะครับ ยังไงก็
ืมค่ะ
ลองหาซื้อกันดู
ลองไปหาซื้อกันดู
ลองหาซื้อ
ครับผมสำหรับ
นะครับ
SSD ใช่ไหมฮะที่คุณฟก
อ่าฮะ
ค่ะ
เล่ามาก็
ครับ
อืม
น่าสนใจอยู่ทีนี้
ค่ะ
เรื่องราวของความจุของ SSD เนี่ยกับราคามันค่อนข้างที่จะสูงอยู่
ใช่ ยิ่งความจุเยอะ
ใช่ใช่
ใช่
ราคายิ่งสูง
อืม
ใช่ผมมีเรื่องราวของฮาร์ดดิสก์ที่มีความจุได้ข่าวว่ามากที่สุดในโลกครับ
ใช่ครับ ตอนนี้
เป็นยังไงครับคุณฟุกครับ
มีฮาร์ดดิสก์ที่ทำลายสถิติโลกอีกแล้วนะครับเป็น
ทำลายสถิติ
โอ้โห
ฮาร์ดดิสก์
โลกเลยใช่ไหมฮะ
ทำลายเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์เรา ลูกเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะ
พุ่งได้ถึง4เทราไบต์แล้ว
4เทราไบต์แล้วเหรอครับ
4เทราไบต์
คุณนัทปกติที่บ้านใช้ฮาร์ดดิสก์ความจุเท่าไหร่ฮะ
ก็8จิกครับ
โอ้โหพี่ตำไดเก้ยัง16กิกเลย
เอาจริงเหรอ
เออ
<laughs> ก็หลายกิกครับ
ต้องใช้ มี8 กิก
กิก กิกในบ้านและกิกนอกบ้านครับ
เจ้าชู้อ่ะเจ้าชู้
นัทนี่ไม่ธรรมดานะครับ
อ่ะ
ครับไม่ใช่กิกในบ้านก็คือฮาร์ดดิสก์
วันก่อนก็เห็นปรึกษาเรื่อง
อืม
500
กิกก็กับผมอยู่นะครับ
อ่าแล้วก็มี external hard disk ก็กิกนอกบ้านไง
อืม อ่าไหลไปได้ไหลไปได้อืม
มีสองอย่างไง
คิดได้ยังไง
แล้วเก้ครับกี่กิกครับ
เก้มี500อ่ะ500กิก
500กิก
เป็นไงเป็นไง
ฮาร์ดดิสก์ใช่ไหม
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ด้วย
ฮาร์ดดิสฮาร์ดดิส
ต้องอย่างนี้ด้วย
นะ
ฮาร์ดดิส
โอ้โห
คืออะไรอย่างเงี้ยคือยังไงก็ไม่รู้
เออ
เจ๋งไงเจ๋งไงเจ๋ง
เหมือนกัน มาเข้าข่าวดีกว่านะครับตัวฮาร์ดดิสก์ที่เป็น4เทราไบต์เนี่ยครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เปิดตัวโดยบริษัท HGST
อืม
HGST ครับ
พูดแล้วน้ำลายจะไหลนะครับ
อ่า หิว
คือ
อยากได้
แล้วทีนี้
อยากได้นะ
เออ
อ่า
HGST เนี่ยครับเป็นบริษัทชื่อเดิมของเขาคือ
ค่ะ
Hitachi Global Storage Technology
อ๋
โอ้ย
นะครับเป็นบริษัทที่ตอนนี้เป็นของ
อ
Western Digital เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ครับเราก็ได้เปิดตัว Hard Drive ที่มีขนาด 3.5 นิ้ว
อืม
มีความจุอยู่ที่
อืม
4เทราไบต์
4 เทราไบต์
เทราไบต์โอ้โ
อืม
คือใหญ่สุดในโลกเวลานี้เยอะมากที่สุ
ห
โอ้โห
ดนะครับ ด้วยความเร็วรอบของ Hard Disk เนี่ยอยู่ที่ 7,200 รอบ
ครับ
นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทาง Western Digital สิน่าต้องเรียกเป็นอย่างนี้เพราะไม่ใช่ Hitachi แล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะเขาขายกิจการให้กับทาง
ใช่
Western เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งฮาร์ดดิสก์ตัวนี้กำลังจะวางขาย
กำลังจะวางขายใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเหมือนกับชิปตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ ใช้งานในโหมดที่เป็น Enterprise ก่อนนะครับยังไม่มีการลง port มาอยู่ในส่วนที่เป็น Desktop หรือคอมบ้านๆ
อืม
อ๋อค่ะ
ทั่วไปนะครับก็ใครที่ใช้Workstation หรือว่า
ครับ
อืม
ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็คงเฮกันแล้วนะครับมีฮาร์ดดิสก์ความจุเบลอร์บล่ามาอีก
อ่า 4 เทราไบต์ใช่
ถูกต้อง
นะครับ แล้วก็บ้างไปพัฒนาบ้างนะครับฮาร์ดดิสก์
ครับ
8 กิกนี่ เอาไปใส่อะไรครับ
ก็ไม่ใช่ครับเมื่อกี้มันเป็นมุก
อ๋อมุกใช่ไหมฮะผมก็จริงจัง
อ๋อเป็นมุก
ไม่รู้ว่าจะฮากันหรือเปล่า
ตลอด
เล่นได้ก็
แป๊กกัน
คิดมานานคิด
เล่นไป
แป๊กเงียบเลย
เดินตื่นมาแล้วคิดมาเลยจากบ้านเลย
อืม ใช่คิดว่าวันเนี้ยต้องมาเล่นมุกนี้แน่8กิก
ไปเหอะไปเหอะเสียเวลาแล้วเสียเวลาแล้ว
เสียเวลาแล้วนะครับสำหรับเทปข่าวสัปดาห์นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับน้องเก้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่าใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะขับขี่ยวดยานอย่างปลอดภัยใส่ใจกับทุกคนบนท้องถนน
ใช่ ใช่ นี
ด้วย
แล้วก็
่
นะครับ
เมาไม่ขับ
นี่เมา
นี่เรื่องสำคัญ
คุณนัทเมาไม่
ไม่ขับ
มาก
ขับทำไมฮะ
นอนอย่างเดียวครับ
นอนอย่างเดียว
อ่า
คือนอนเฉยๆเลย
นอนอย่างเดียวครับ
ๆอื
โอ้ย
อืมปลอดภัย
วันนี้
มค่ะ
สุดครับ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนผมฟุกครับ
เก้ค่ะ
นัดครับ
ไปแล้วค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ